อ่ะมา เชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนน่าจะได้อ่านข่าวๆกันมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับตัว Negative Income Tax เนาะเป็นตัวระบบจ่ายภาษีแบบทุกๆคน ที่ต้องจ่ายนะครับ เดี๋ยวขอพูดอย่างนี้ก่อน คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการจ่ายของภาษีเนาะการยื่นแล้วกันไม่อย่าพูดว่าการจ่ายการยื่นภาษีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ พื้นฐานนะครับที่ทุกคนควรจะต้องทำเนาะทีนี้มันก็ อาจจะมี เรียกว่าไง คนหลายๆคนไม่รู้ว่าต้องยื่นภาษีแม้ว่าตัวเองจะรายได้ไม่ถึงเกณฑ์หรือรู้แต่ไม่ทำเพราะว่ามองว่ามัน เรียกว่าไง ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ที่ผมอยากจะพูดก็คือ เวลาที่ คุณ ยื่นภาษีครับเราไม่ได้ยื่นเพราะว่าเราจำเป็นต้องยื่นเพราะว่ารายได้เรามันเกินไม่ได้มีใครอยากจะยื่นนะครับแต่ว่ามันคำว่ามันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่อยู่ในประเทศนั้นมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าสุดท้ายประเทศต้องมีการบริหารใช่ไหมเช่นต้องมีหน่วยงานรัฐ ผมรู้ว่าบางคนฟังดูแปลกๆถ้าคุณบอกว่ารัฐก็ไม่เห็นบริการอะไรเลย คุณไม่ได้ใช้แต่ว่ามันมีหลายคนที่ใช้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราต้องเอาเงินไปจ่ายพวกข้าราชการเนาะจ่าย ทหารจ่ายโรงพยาบาลรัฐจ่ายใดๆก็ตามนะครับที่มีคำว่ารัฐมาเกี่ยวข้องเนี่ยทุกๆอย่างเป็นเงินภาษีที่คนในประเทศนะครับต้องจ่าย ทีนี้การยื่นภาษีเรายื่นเพื่ออะไรเรายื่นเพื่อให้รัฐเนี่ยเขารู้ว่า คนในประเทศเขารายได้เป็นยังไงนะครับก็คือเขาจะมีตัวเลขที่ แน่นอนไม่ได้แบบมานั่งมโนว่าคนไทยรายได้เฉลี่ยเท่านี้เราเป็นประเทศที่ประชาชนไม่ลำบากเลยนะครับปลอดภัยแข็งแรงไม่ใช่แบบนั้นเนาะก็คือเขาก็จะมีตัว ที่แบบมีเส้นที่ระบุที่แน่นอนทีนี้เนี่ย ไอตัวที่ประกาศมานะครับ Negative Income Tax คืออะไรที่เขาบอกว่าจะใช้ปี70เนี่ยอีก2ปีเนี่ยเนาะ มันคือ เราจะมีการขีดเส้นรายได้ขั้นต่ำให้กับ คนไทยนะครับแล้วก็จะมีตัว base ที่เป็น set up นะครับถ้าให้อิงตามหลัก มาตรฐานที่ใช้กันนะฮะเขาก็จะใช้อยู่ที่ 50% เนาะ 50% คืออะไร คือมันคือเงินชดเชยนะครับ เช่น ถ้าคุณ ไม่มีรายได้เลยเนี่ยอันนี้มันดียังไงมันดีกับคนที่มีรายได้น้อย กับคนที่รายได้หรือแทบไม่มีรายได้เลยนะครับว่า คุณก็จะได้รับเงินชดเชยกลับมาเช่นเราเทียบเป็นเงิน เท่าไหร่ เงินเรียกอย่างนี้เปรียบเทียบง่ายๆเงินขั้นต่ำของรายได้ประชากร เราลองตีว่าเดือนละ100บาทอันนี้คือผมพูดเพื่อให้มันง่ายๆนะครับ เดือนละ100บาทเนี่ย อันนี้คือรายได้ขั้นต่ำที่เขาขีดไว้ คนไม่มีงานยื่นภาษีเนี่ยพอเขาไม่มีรายได้เลย เขาก็จะได้เงินขั้นต่ำ100บาทจากรัฐนะครับมันก็คนนั้นแบบบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้คนแม่งก็แบบ อยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่ทำงานแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ครับนี่ก็เป็นข้อเสียของระบบ Negative Income Tax เหมือนกัน ที่มันก็จะมีพวกที่คิดแบบนี้แต่ยอมรับว่ามันน้อยนะครับคนที่คิดอย่างนี้ในหลายๆประเทศที่เขาใช้กันแต่ก็ต้องมาเทสกันอีกทีว่า ในบ้านเราเนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหนจะ work หรือเปล่าอะไรก็ต้องมาดูกันไปเนาะทีนี้ การที่บอกว่ารายได้ขั้นต่ำเนี่ยมันแค่อยู่ได้แต่มันไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่ดี มันทำให้คุณพออยู่ได้นะครับพออยู่ได้ก็คือ คุณไม่อดตายอ่ะ อาจจะประมาณนั้นเนาะทีนี้ผมบอกว่ารายได้ขั้นต่ำ100ใช่ไหมเรามาเปรียบเทียบง่ายๆ100บาทแล้วถ้าสมมติว่าคุณบอกโอ้กูไม่ทำอะไรเลยกูได้รายได้ตั้ง100อยู่สบายแล้ว ก็อย่างที่บอกมีความจริงแต่ถ้ารายได้ขั้นต่ำ100บาทต่อเดือนคุณ ทำงานเนี่ยคุณได้เงินเดือน40บาทต่อเดือนซึ่งน้อยกว่ารายได้ขั้นต่ำเกือบ เนี่ย 60% ใช่ไหม สิ่งที่รัฐเขาจะทำก็คือคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้กูไม่ต้องทำงานก็ได้ว่ากูอยู่เฉยๆกูได้เงินตั้ง100กูทำงานกูได้เดือนละ40บาท ไม่ใช่นะพอคุณทำงานได้เดือนละ40บาท ก็จะไปคูณด้วยอย่างที่บอกว่าตัว Fed Outlet เนี่ย อัตราที่เขาแจกโดยพื้นฐาน 50% นะครับก็เอามาคูณกันเงินเดือนที่คุณได้คือ40บาทรัฐจะให้คุณอีก80บาท โดยสรุปรวมแล้วคุณได้120บาทแปลว่าอะไรแปลว่าคุณมีเงินเยอะกว่าคนที่เขาไม่ทำงานเลย20บาทคุณอาจจะบอกว่าโอ้โหทำแทบตายกูได้เยอะกว่ามึงแค่นี้ ก็มีความจริงอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าคุณก็จะมีเงินที่เยอะขึ้นกว่าเขาไงคุณก็จะมีเงินที่ใช้เยอะกว่าเขาตั้ง20บาทต่อเดือนเลยนะ คุณอาจจะบอกว่าแม่งไม่คุ้มเลยแม่งไม่ทำงานเลยแต่คุณทำงาน ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มันก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีความดีอย่างนั้นก็คือคุณสามารถฟุ่มเฟือยได้มากขึ้นซื้อของได้มากขึ้นมันมีคำว่าศักดิ์ศรีทางสังคมด้วยเนาะระหว่างแบบพวกอยู่กินไปเฉยๆแน่นอนเขาไม่สามารถมีชีวิตที่ดีกว่านั้นได้นอกจากแค่มีเงิน อยู่กินข้าวไปวันๆใครจะไปรู้ว่าที่ผมพูด100มันอาจจะดูแปลกๆกับ120อาจจะดูแปลก20บาทแต่ความจริงมันคือ 20% ของในนั้นครับถ้าสมมติว่าเราพูดว่ารายได้ขั้นต่ำของเราทุกวันเนี่ยเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขเลย 15,000 ใช่ไหม 15,000 ถ้าเป็น 20% ของ 15,000 เนี่ยคือ 3,000 บาท คุณคิดดูว่าคุณมีรายได้เยอะกว่าคนปกติ 3,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะบอกว่ากูอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ 3,000 กูโอเค ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณทำงานคุณได้ 3,000 เนี่ยคุณที่เหลือคุณมีเงินกินเหมือนคนอื่นคุณได้เข้าสังคม คุณมีสังคมนะในการทำงานคุณมีเงิน เยอะกว่าไอ้คนที่มันไม่ทำงาน 3,000 บาทคุณมีเงินมาซื้อของฟุ่มเฟือยกิน ของดีๆเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเงินคุณมันไม่ได้อยู่ที่ 15,000 คุณไม่ได้เริ่มต้นทำงาน 15,000 แล้วแม่งอยู่ไป 15,000 ตลอดชีวิตมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้ปัญหาตรงนี้มันก็จะดูแปลกๆสำหรับคนที่รายได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็ไม่เชิงแปลกเขาเรียกว่าสวัสดิการที่มันให้คนที่ รายได้ต่ำรายได้น้อยเนี่ยอยู่สบายขึ้นคนที่หางานไม่ได้ก็จะอยู่สบายขึ้นนะครับก็อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างสิคุณได้เงินเดือนเดือนละ40บาทใช่ไหม รัฐสมทบให้อีก80คุณมีเงิน120บาทต่อเดือนละสบาย อันนี้คือแบบรายได้ขั้น extreme นะผมว่าแม่งน้อยมากที่จะมีรายได้ rate นี้แต่อาจจะมีเพราะฉะนั้นผมจะไม่ก้าวล่วง ถ้าสมมุติว่า คุณมีรายได้80บาท รัฐตีเส้นขั้นต่ำไว้ที่100บาทใช่ไหมคุณยังไม่ถึงขั้นต่ำแต่รัฐก็จะให้นะครับแต่มันก็จะคำนวณอีก 50% ที่รัฐจะจ่ายจาก80บาทของคุณก็คือ60มันคือสูตรที่ขั้นต่ำลบด้วย 50% ของเงินที่คุณหาได้นะครับผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า 50% ของเงิน ที่เราหาได้มันต้อง40บาทไม่ใช่มันคือขั้นต่ำลบด้วย50% ของเงินที่คุณหายกตัวอย่างของเคสนี้นะครับเงินเดือนขั้นต่ำคือ100บาท100บาทลบด้วย 50% ของ เงินที่คุณหาได้คุณหาได้เดือนละ80 50% ของคุณคือ40เอามาลบกับ100บาทที่เป็นขั้นต่ำ รัฐก็จะให้คุณอีก60บาทแปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็จะมีรายได้ ในเดือนนั้น140บาท เยอะกว่า คนที่ไม่ได้ทำงานกับเยอะกว่าคนที่ทำงาน มันก็จะมีความแปลกๆอยู่เหมือนกันเช่นอย่างที่บอกว่าคนก่อนหน้าเขาทำงานได้เงินเดือน40บาท แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาได้รับเงินสมทบจากรัฐออกมาเป็นเดือนละ120ใช่ไหม แต่อันจริงๆอ่ะภาษีมันเป็นเรื่องของปีนะแต่ผมแค่พูดเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ <laughs> ซึ่งอย่าไปไอ้นี่ขนาดนั้นนะทุกคนคือมันเป็นรายปีให้เรามองว่ามันเป็นโบนัสดีกว่าเนาะ คือแล้วก็ถ้าคุณทำ80บาท คุณก็จะได้เยอะกว่าเขา20บาทก็คือไม่ได้เยอะแต่อย่างที่บอกไม่ใช่เงินเดือนนะทุกคนรัฐไม่ได้เอาแบบ เฮ้ยเอาไปดิ ไม่ใช่ มันจะเป็นโบนัสให้กับคนที่ทำงานและรายได้ ไม่สูงมากนะครับ เขาก็จะ ให้ออกมา ซึ่งดีนะ อย่างเช่นคุณทำงาน ผมไม่รู้อ่ะ ขายของยาม แต่ยามบริษัทไม่ดีนะยามบริษัทดีๆนี่สวัสดิการเขาก็ต้องดีแหละใช่ไหม คุณทำงานอะไรก็ได้ที่รายได้คุณน้อยอ่ะหรือคุณอาจจะขายน้ำเต้าหู้ที่ไม่ได้รวยมาก คือแล้วมันกลายเป็นว่าสิ้นปีคุณได้เงินขั้นต่ำ 100,000 ที่เป็นเงินเซ็ตของรัฐบาลเข้ามามันก็ไปเป็นโบนัสที่คุณ เอ้ยรู้สึกดีจังเลย ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีข้อเสียสำหรับคนที่เงิน สูงกว่ารายได้ขั้นต่ำไปแล้วนะครับก็คือไม่ได้เลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรซึ่งมันก็เป็นปกติของที่เราเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยผมก็สงสัยเหมือนกันตอนที่ผมนั่งหาข้อมูลตรงนี้นะว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ รัฐเขาได้อะไรวะ ใช่ไหมแบบทำไมเขาต้องเอาเงินมาให้คนแบบนี้วะแล้วทุกวันนี้ที่เขาอุตส่าห์เก็บภาษีแทบเป็นแทบตายถ้าสมมติคนแม่งยื่นภาษีเพิ่มขึ้นจริงแต่ยื่นแต่แบบอย่างเงี้ย รายได้ต่ำบ้างยื่นแบบไม่ทำงานบ้างแล้วรัฐเขาจะได้อะไร เนาะนั่นคือสิ่งที่ผม สงสัยนะครับแล้วก็ ไปหาข้อมูลดูเนาะว่าในหลายๆประเทศที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะ มีเคสที่มันมีพวกที่ไม่ทำงานเลยนะครับแล้วก็คิดว่าจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ให้รัฐช่วยไปมันเขาจะบอกว่าหลายๆประเทศมันก็มีเรื่องของคำว่าศักดิ์ศรีเนาะอยู่ไปเฉยกับเงินที่มันน้อยกับสภาพสังคมที่มันไม่มันแย่ครับมันเป็นพวกไม่ทำงาน ก็อันนั้นเป็นเรื่องของ humanity เนาะก็ต้องมานั่งดูกันทีว่าแต่ละคนจะมีความด้านชาในการทนที่จะแบบเฮ้ยกูไม่ทำงานกูจะนอนอยู่เฉยๆเงินเดี๋ยวรัฐบาลก็ให้มาเดี๋ยวกูมาหันอยู่ได้ คือโอเค แต่ว่าจากที่ผมไปอ่านนะครับต่างประเทศเขามีเคสพวกนี้หนักๆเลยกับคน 2-3 กลุ่มนะครับก็คือพวกที่เรียนต่อ นะเป็นเด็กที่เรียนต่อเช่นเรียนพวกป.โทป.เอกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแม่บ้านนะครับที่ออกมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆเนี่ยซึ่งประเทศเรามีก็มีนะผมเห็นเพื่อนบ้านผมก็เป็น เขาอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ในขณะที่สามีเนี่ยไปทำงานหาเงินเนาะ คุณแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีเงิน เข้ามา ก็คืออย่างเช่นสมมติผมบอกว่าปีละแสนใช่ไหมขั้นต่ำที่รัฐขีดไว้ เขาก็ได้มาปีละแสนเขาก็มาจัดสรรปันส่วนอยู่อะไรของเขาหรือกับพวกคนสูงอายุนะครับที่เกษียณแล้วเขาก็จะ มีรายได้ตรงนี้เนี่ยปีละแสนก็ไม่น้อยนะครับก็ไม่น้อยถือว่าค่อนข้างโอเคเลย สำหรับคนที่คือมันเหมือนเปราะบางโดยแท้จริงอะเนาะ ซึ่งสรรพากรเขาพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยรู้ทุกอย่างรู้ทั้งหมดเนาะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่ามันจะ work แค่ไหนนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับว่าคนเนี่ย หาช่องโหว่กันเก่งมาก อย่างเช่นอะไรนะไอ้เจ้าคนละครึ่งใช่ไหมที่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ไปโกงระบบกันโดยการที่ ไปหาร้านค้าแล้วก็ ให้เงินร้านค้ากันนะครับแล้วก็ ไม่ได้ให้สแกนกับร้านค้าโดยให้ ร้านค้าเอาเงินออกมาให้เรา ซึ่งร้านค้าก็โอเคเขาได้ตังค์เยอะขึ้น เช่นคุณไปจ่ายเงินสแกนคนละครึ่งเท่าไหร่ดี ไม่รู้อะ200อะแต่ว่าคุณบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมเอามาให้ผมขอแค่60 บาท80 บาทพออะไรอย่างนี้หรือขอ100ก็ร้านค้าเขาได้เงิน200แต่คุณได้เงิน100คุณรู้สึกคุณได้เงินร้านค้าก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณได้เงิน100ร้านค้าได้เงิน200เงินแม่งไปจากรัฐเข้าพวกนี้ ก็คือ เอาจริงๆคือคนไทยเราก็เก่งเรื่องงานโกงระบบประมาณนึงนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะ work ไม่ work เนาะ แล้วก็ รัฐบาลได้อะไรยังกลับมาตรงนี้ต่อนะครับก็คือ เขาเหมือน ออกแบบมาว่าทุกคนมันจะได้เงินเท่ากัน เราจะกลับไปในเกือบใกล้จะคำว่ารัฐบาลแจกเงิน แต่ว่ามันกลายเป็นว่าถ้าคุณทำงานมากขึ้นคุณจะได้เงินมากขึ้นคุณทำงานใน ที่ที่ดีขึ้นคุณจะได้เงินที่เยอะขึ้นเสมอ ก็คือมันไม่เกี่ยวแล้วว่า จริงๆทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันเหมือนเป็น mindset เนาะหลอกแรงจูงใจ แล้วก็ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ฐานเงินที่ได้เนี่ยมันพออยู่รอดแต่ไม่ได้ทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับก็คือ คุณแค่มันเหมือนบัตรสวัสดิการคนจนน่ะก็คือคุณพออยู่ได้แต่คุณภาพชีวิตเรื่อง คุณอาจจะไม่ได้มีเงินไปกินสุกี้หรืออาจจะไม่ได้แบบว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำ เนาะก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ อะไรนะ ทำให้คนอยากทำงานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี แล้วก็อีกข้อสุดท้ายที่ผมเห็นก็คือเขาบอกว่าอยากจะให้คนฐานรายได้น้อยเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจเข้าสู่ระบบหมุนเวียนของเงินกันเยอะขึ้นเนาะ ผมเชื่อว่าเราน่าจะเคยเห็นไอ้เรื่องรัฐบาลแจกเงินอะไรพวกนี้ก็ถ้าลองถามย้อนกลับไปว่ารัฐบาลได้อะไรคือมันเกิดการที่ คนได้เงินคนเอาเงินกลับมาใช้มันจะมีภาษีแฝงอยู่ในหลายๆอย่างนะครับเช่นพวกภาษีทางอ้อมอย่างเช่น VAT หรืออะไรพวกนี้ มันก็จะเกิดการใช้แล้วเงินมันก็จะหมุนเวียนในระบบ ยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นใครก็ไม่รู้ที่ชีวิตนี้คุณไม่เคยเสียภาษีเลย คุณสมมติคุณได้ไอ้คนละครึ่งอะผมว่าคนละครึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถึงแม้จะเกิดขึ้นในรัฐบาลที่เราไม่ค่อยชอบแต่ว่าผมว่าไอเดียเขาค่อนข้างโอเคนะครับก็คือ เราได้เงินมาคนละครึ่งเราไปจ่ายเราไปร้านค้า หรือเราไปเที่ยวนะครับเราจ่ายเงิน ที่พัก 7,000 ถึงแม้อะไรหลังๆโรงแรมไม่จะชาร์จราคาขึ้นมาอีกก็ตามแต่ว่า anyway ลองพูดเป็นเคสปกติ เราไปโรงแรมเราไป ร้านอาหาร เราจ่าย 1,000 รัฐจ่าย 1,000 ร้านอาหาร 2,000 สมมุตินะครับสมมุติเรากินข้าวมื้อนี้ 2,000 เวอร์ๆเลยหรูๆจากปกติที่และร้านนั้นอ่ะเขาเสียภาษีนะครับร้านนั้นเนี่ยเขาอาจจะปกติรายได้แค่เดือนละ ผมไม่รู้อ่ะเดือนละ 10,000 เดือนละ 20,000 อ่ะ ซึ่งพอครบปีแล้วเขาอาจจะเสียภาษีให้รัฐเท่านี้แต่ว่าพอเขาปล่อยนโยบายนี้มาคนมาจ่ายร้านนี้กันเยอะขึ้นร้านนี้เขาอยู่ในระบบโอ้โหรายได้เขาอาจจะขึ้นไปแบบ10เท่า 200,000 เขาต้องจ่ายภาษีให้รัฐมากขึ้น นั่นแหละคือคำว่าภาษีหมุนเวียนนะครับมันคือ เพิ่มแรงจูงใจให้คุณเอาเงินที่มีออกมาใช้ แล้วพอคุณเอาเงินออกมาใช้เงินมันก็จะหมุนไปหาเข้าระบบรัฐก็จะมีเงินเอามาจัดสรรปันส่วนมากขึ้นเขาก็จะมีเงินมาสร้างถนนมีเงินมา สร้างโรงเรียนผมไม่รู้ว่าหลายๆอย่างนะครับมันก็ประมาณนั้นอันนี้คือ คลาส <laughs> อ่ะ anyway ผมว่าผมอธิบายไปพอจะเห็นภาพแล้วนะครับก็ทุกคนก็ลองมาแชร์ไอเดียกันดูว่าคิดยังไงกับเรื่องของภาษีNegative Income Tax นะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่แย่แต่ว่าก็ต้องมานั่งดูเรื่องของการโกงระบบของคนด้วย นะครับเพราะว่าผมก็ยอมรับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ กลุ่มที่จะได้ สิ่งดีๆจากเรื่องนี้แต่ผมก็แอบคาดหวังให้มันมีอะไรดีขึ้นนะครับเช่นถ้ารัฐ มีภาษีที่สูงขึ้นผมคาดหวังว่าเขาอาจจะมาทำสวัสดิการแห่งรัฐที่ดีมากขึ้นที่ได้ใช้ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนเปราะบางหรือว่าเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มนะครับ โอเคก็คิดยังไงก็ลองคุยกันได้นะครับผมวันนี้ น่าจะประมาณเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ